ทีนี้รองเท้าคู่ต่อมาที่ผมซื้อ NIKE Kyrie Low 4 เดี๋ยวมันจะมาอัตโนมัติมา อ่ะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน มาพูดถึงก่อนดีกว่าอ้าวเหรอเอาโชว์อีกนิดนึงอ่ะไม่จะได้เล่าให้ฟังไงว่าทำไมถึงซื้อคู่นี้วางไว้ก่อนไงคือวัตถุประสงค์ของผมที่อยากได้รองเท้าอีกคู่หนึ่งก็เพราะว่าผมต้องการรองเท้าที่มันเป็นรองเท้าแบบ all purpose น่ะ all purpose ก็คืออเนกประสงค์ที่นอกจากเอามาใส่เล่นบาสแล้วเนี่ยก็ยังใส่ออกไปใช้ชีวิตประจำวันได้ใส่ออกไปทำงานได้ด้วยอะไรเงี้ยผมก็เลยซื้ออีกคู่หนึ่งซึ่งต้องเป็นสีดำ ทีนี้เล่าให้ฟังก่อนนิดนึง <laughs> นิดเดียวเอาคู่แรกคู่ก่อนหน้านั้นเอาสีดำสีดำคู่นั้นคุณแม่ซื้อมาฝากแล้วเราก็ใส่ได้ทั้งทำงานด้วยแล้วก็ไปออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆไปเล่นบาสมันก็พอเล่นได้แต่ทีเนี้ยคู่เนี้ยมันเป็นเบอร์ เท่าไหร่วะมันเป็นเบอร์9 US น่ะซึ่งจริงๆแล้วเราใส่สบายคือ 10.5 เกินเป็น1เบอร์ครึ่งเนี่ยมันค่อนข้างจะแน่นมากเพราะฉะนั้นก็เลย ใส่ไม่ไหวอ่ะฝากหน่อยมา ทีนี้พอตัดสินใจได้แล้วว่าจะซื้อรองเท้ารุ่นนี้สีนี้ซึ่งเราก็ไม่มีอยู่ในจังหวัดมหาสารคามก็เลยสั่งออนไลน์ไปในเบอร์ 10.5 ที่ร้าน Hoop Station เพราะว่ามีรุ่นนี้สีนี้พอดีบราวนี่มานี่มาเวลาที่นั่งคุยอยู่ถ้ามีเสียงหมาเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กหรือหมาเห่านี่คือเจ้านี่นะเอามองกล้องหน่อยบราวนี่มองกล้องหน่อยลูก เห็นไหม ไปได้ โอเค อุ้ยฝากติดตามด้วยนะมีเพจชื่อว่าบราวนี่ไม่ใช่หมาตลกนะ ทีนี้พอสั่งซื้อออนไลน์มาเขาก็ส่งมาให้สิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้ตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่ซื้อรองเท้า KD นะก็คือผมอยากจะได้กล่องมันไว้ด้วยเขาส่งมาให้ดีมากเลยคือชอบกล่องไงเราก็เลยชอบที่เขาดูแลไม่ใช่ดูแลที่เขาเอาใจใส่ในเรื่องนี้เราก็เลยได้กล่องที่สวยมาเก็บไว้ด้วยและทีนี้พอเปิดเข้าไปในภายในกล่องของ Kyrie โอ้ สวยไหม มองเห็นไหมเนี่ยกล้องเนี่ยโอเคนี่มันมี detail ด้วย นี่ยังไม่ได้ไปใส่ถ่ายกับชุดแบบไปเดินเที่ยวห้าง เลยเนาะมีแต่ภาพนิ่งใส่ชุดบาสเวลาเขาบอกว่ารองเท้าเนี่ย NIKE Kyrie Low 4 on feet เป็นยังไง ก็แสดงว่าเขาอยากจะเห็นว่าเวลาเราสวมใส่เข้าไปแล้วอ่ะเป็นยังไงนั่นเอง เราเรียกว่า on feet นะ จริงๆฟุตก็คือเท้าใช่ไหมแต่นั่นคือหนึ่งข้าง เวลาเป็นพหูพจน์นี่สอนภาษาอังกฤษด้วย <laughs> เพราะเวลาเป็นเท้าสองข้างก็เลย feet ใช่ไหมเอาเล็กๆน้อยๆของรองเท้าคู่นี้เลยเนาะมันมีตัวเนี้ยที่เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเป็นรองเท้ารุ่นของไคลี่ใส่เข้าไปแล้วในวงการบาสเกตบอลด้วยกันก็โอ้ไคลี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็นี่เหมือนกับมาร์คทักมาเมื่อสักครู่นี้เลย มันเท่ใช่ไหม มันดูเหมือนเป็นฟันฉลามนะ พอเราเอามาประกบกันอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นแบบดูไหมเหมือนไหมเหมือนฟันฉลามเนาะ เห็นด้วยใช่ไหมลูก เห็นด้วยนะ โอเคโอเค นี่ก็คือภาพลักษณ์ภายนอกที่แบบพอรองเท้ามาถึงเราก็รู้สึกโอเค ชอบเลยชอบชอบตั้งแต่เห็นภาพแล้วพอเห็นตัวจริงมาก็โอเคนะ Material นะครับที่เราดูก็ดูแพงกว่า KD คู่ที่แล้วอ่ะที่ซื้อมาเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวที่เป็น signature เลย เป็นราคาถูกของ KD แต่ตัวเนี้ยจริงๆมันคือรุ่น Low อ่ะรุ่น Low ก็คือรุ่นที่เป็นข้อเท้าต่ำของไคลี่แต่วัสดุหรืออะไรเราก็รู้สึกว่ามันดูดีอ่ะเนี่ยมันก็จะเป็นผ้า mesh ลายตาราง ของฝรั่งเขาจะบอกว่าเป็นลาย grid ใช่ไหมครับ grid ก็คือแบบเป็นตารางเป็นช่องๆ upper ตรงเนี้ยมันจะบางมากเวลาใส่เข้าไปแล้วเราจะรู้สึกได้เลยว่ามันบางเอามือจับก็รู้ว่ามันบาง เหมือนเขาจะเน้นให้มันบางเบาแล้วก็ระบายอากาศได้ดีด้วยนะครับส่วนที่ต่างจาก KD ก็คือตรง upper ด้านบนเนี่ยของเขาจะเป็นผ้าไปหมดเลยใช่ไหมอันนี้เหมือนจะเป็นยางแหละน่าจะเป็นยางแข็งร้อยเชือกเข้ามาแล้วมันจะกระชับตรงนี้ได้ ความรู้สึกของผมนะคือมันจะช่วยล็อกด้านบนด้วย นี่เราพูดถึง material อยู่ใช่ไหมดูดีสมราคาออกจะเกินราคาไปด้วยซ้ำเพราะว่าเราซื้อในช่วงที่มันเป็นโปรโมชั่นเป็นช่วงเซลล์อะช่วงที่รุ่นนี้กำลังจะหมดแล้วเนี่ยแล้วผมไปได้มาพอดีผมรู้สึกโอเคมากเลย อย่างที่บอก signature ของนักบาสคนไหนก็จะเป็นเหมาะสมกับสไตล์การเล่นของคนคนนั้นใช่ไหมทีนี้ด้วยไครี่เนี่ยเป็นสไตล์การเล่นแบบว่า cross นะครับแล้วเป็นการ์ดสายวิ่งสายข้ามสาย cross อะไรพวกนี้ก็เลยทำให้ cushion เนี่ยมันไม่ได้ถูกเน้นมากในรองเท้าที่เป็นซีรีส์ของไครี่จริงๆ cushion ตัวนี้โฟมเป็น Cushlon ทั้งหมดนะครับที่ midsole แล้วก็ส่วนด้านหน้าเท้าเนี่ยก็จะเป็น Zoom Air เป็น small amount Zoom Air ก็คือปริมาณที่เล็กน้อยอ่ะมี Zoom Air เพียงเล็กน้อย เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ใส่ไปแล้วคาดหวังว่าจะเหยียบลงไปแล้วแบบมีอาการเหยียบรู้สึกได้แบบแล้วดีดเด้งได้แบบเหยียบไปแล้วเจอ Zoom Air เลยเนี่ยผมว่าก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่นะนี่ผมพยายามเอามือควานหาอยู่นะมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าถามความรู้สึกจริงๆจากการใส่นะผมว่ามันมีผลอันนี้คือเอาไม่ได้บโนเลยนะคือใส่รองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าคู่ที่วิ่งได้สนุกมากวิ่งเล่นบาสได้มันมาก อันนี้ต้องพูดเบาๆหน่อยเพราะว่าได้รับอนุญาตให้ไปชูดเดินชูดเฉยๆ เอางี้ดีกว่าสำหรับคนที่ชอบวิ่งนะครับชอบเลี้ยงชอบข้ามชอบ cross เนี่ยสนุกสมเป็นรองเท้าของ Kyrie เลย cushion เนี่ยอาจจะไม่ได้ดีมากเท่ารุ่นอื่นๆที่เน้น cushion แต่ว่าก็ดีพอสำหรับคนที่เป็น สไตล์การเล่นแบบนี้เล่นบนพื้นเล่นสายวิ่งอะไรแบบนี้นะครับก็น่าจะดี พื้นเนี่ยคือขอโทษด้วยใส่เล่นแบบใส่ลุยจนแบบเป็นเดือนอ่ะกว่าจะได้รีวิวอ่ะมันก็เลยอ่ะ
ใกล้ๆนะพื้น
ใกล้ๆนะนี่พื้นใกล้ๆคุณยังจะดูพื้นใกล้ๆอีกเลย
ให้ดู
สกปรกเดี๋ยวเอาที่สะอาดหน่อยอ่ะ
ให้ดูว่าใช้งานจริง
ใช้งานจริงใช้งานจริงรุ่นนี้คู่นี้สำหรับผมเนี่ย traction ถือว่าดีมากและที่ผมซื้อมามันเป็นรุ่นที่มีรหัส EP เนาะ EP ก็คือ Engineer Performance คือจะเป็นพื้นแบบ XDR คือถ้าบางทีเราไม่เห็นรหัสไม่เห็นว่ามันเป็น XDR หรือเปล่าแต่เราเห็นรหัส EP นะครับของ Nike ก็คือรองเท้าอ่ะเล่น outdoor ได้ตอนที่พูดถึงเรื่องของ break in time เนี่ยมันจะต้อง break in นิดหน่อย หมายถึงว่าพอเราใส่ไปสักระยะหนึ่ง traction ของมันจะทำงานได้ดียิ่งขึ้นพูดง่ายๆก็คือรองเท้าเนี่ย traction เนี่ยจะจับพื้นได้ดีที่สุดก็ต่อเมื่อถูกใช้ไปประมาณ1ระยะหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันมี break in time ของมันอยู่ในเรื่องของ traction นั่นเองใครที่ซื้อมาใหม่ตอนแรกอาจจะไม่จิกไม่กัดนะแต่พอใส่เล่นไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยทั้ง indoor outdoor เนี่ยมันจะดีขึ้นหนึบเลยแหละแต่มันจะไม่ทำให้เราเสียหลักเอาเป็นว่า traction เนี่ยดีมากนะครับถ้าใช้ไปสักระยะหนึ่งมันจะมีประสิทธิภาพดีที่สุดนั่นเอง Safety ตรงนี้ในรุ่นนี้ก็จะมีด้านหน้านี่แหละที่เอาไว้ล็อกหน้าเท้าตรงนี้นะครับเป็นด้านข้างเป็นยางแข็งๆนะครับใส่รูเข้าไปได้แล้วก็ล็อกแน่นๆได้ ซึ่งมันก็จะประคองหน้าเท้าของเราคือความรู้สึกของผมคือเวลาทำไมมันถึงวิ่งมันด้วยนอกจากที่มันมี Zoom Air นิดๆที่ว่าแล้วเนาะมันก็ยังมีเนี่ยครับ outrigger เนี่ยเนาะยื่นออกมานิดนึงแล้วก็หุ้มขึ้นมาด้านข้างเลยเหมือนทำหน้าที่ประคองเท้าไปด้วยในตัว รวมกันกับไอ้ cushion ที่มันขึ้นมาสูงๆเนี่ยมันก็ประคองเท้าด้านหน้าสำหรับคนที่วิ่งให้มันไม่หลุดไม่ไถลอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าคนที่ตัวเบาหน่อยแล้ววิ่งอ่ะถ้าประคองด้านหน้าดีอ่ะมันก็จะไม่เจอปัญหาอะไรนะสำหรับความคิดผมนะส่วนที่จะมีปัญหาก็คงจะเป็นส่วนเนี้ยด้านบน upper กับประคองข้างเท้าอย่างนี้ใช่ไหมเป็นหลักมีน้องคนหนึ่งที่ไปเล่นบาสด้วยกันแล้วเขาชอบ Kyrie เขาก็เลยซื้อรองเท้า Kyrie มาแล้วก็ไปเล่นทีนี้ตัวเขาตัวใหญ่ค่อนข้างท้วมอ่ะแล้วก็น้ำหนักมากอ่ะแล้วมาเล่นกับรองเท้าเนี้ยมีบางจังหวะที่เขาเล่นแล้วก็มีการเคลื่อนไหวที่เปลี่ยนทิศทางกระทันหันอย่างเงี้ยมันก็ทำให้รองเท้าคู่นี้ไม่เหมาะเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็ได้รับบาดเจ็บจากการเล่นในวันนั้นไป ก็เลยตั้งข้อสังเกตจากการที่ไปเล่นจริงๆว่าคนที่ใส่คู่นี้น่าจะเป็นคนที่ตัวน้ำหนักไม่มากจะเหมาะกว่า
พี่ชอชอบรองเท้าที่สเปคของตัวมันหรือว่าด้านแฟชั่นส่วนไหนของมันบ้าง
ถ้าให้ตอบจริงๆก็คือเลือกเพราะว่าสเปคมันได้ พอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันสวยไง เรารู้สึกว่าดีไซน์มันได้ base ของมันคือสีดำเป็นหลักเลย ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเราชอบอะใส่กับเสื้อผ้าที่เราไปทำงานไปทำอะไรมันก็ใส่ง่ายเนาะ ก็ยังทำให้เราแบบสนุกกับการใส่รองเท้าคู่นี้ไปทำสิ่งต่างๆอยู่พี่ชอเลยรู้สึกว่านอกเหนือจากการเล่นในสนามบาสแล้วเนี่ย นอกสนามบาสเราก็มีความพึงพอใจกับมันด้วย เป็นรองเท้า all purpose ที่ คุ้มกับที่จ่ายไป มันเป็นคู่หนึ่งที่หลายคนมองว่ามันเป็นรองเท้าที่ดูดีและมินิมอลด้วยนะ คือมินิมอลจริงนะ ไม่ได้ใส่อะไรมากมายเลย ยกเว้น colorway ที่มันสีฉูดฉาดก็มี แต่เราเลือกแบบนี้เพราะว่ามันดูมินิมอลไง อ่ะอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันมินิมอลไง มีแค่swoosh สีเหลืองเหลืองทองทองอ่ะ มีแค่ตัว K สีขาวอย่างเงี้ย อ่ะผมก็มีคู่ไม่มินิมอลเหมือนกันนะ อ่ะผมมาโชว์แบบนี้เดี๋ยวต่อไปผมก็ต้องทำรีวิวคู่นี้อีกใช่ไหมล่ะ เนี่ยผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันไม่มินิมอลเลยเนี่ย เดี๋ยวค่อยพูดในตอนต่อไปดีกว่า ก็ฝากไปถึงทาง Hoop Station ด้วยนะครับ ว่าเราก็ประทับใจกับการส่งสินค้าให้กับลูกค้าของทางร้านมาก เราก็ได้รับมาในสภาพที่ดีมากๆเลย แล้วทีนี้ Hoop Station เนี่ยเขาจัดเซลล์บ่อยมาก ผมนี่ติดตามซื้อคู่นี้เป็นคู่แรก หลังจากนั้นก็มีไปซื้อที่ร้านที่สาขาที่ขอนแก่นอีกนะ อีกคู่หนึ่งแล้วก็ยังตามไปซื้อที่ตอนนั้นเราไปงานคอสใช่ไหม
คอมิคอน
Thailand Comic Con ไป Thailand Comic Con เสร็จปุ๊บ เสียค่าบัตรเข้าไปแล้ว เสียค่าน้ำมันไปแล้ว ค่าที่พักไม่พอต้องไปเสียตังค์ซื้อรองเท้าบาสที่ Hoop Station เนาะร้านอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์อีก ใครที่ชื่นชอบในเทคโนโลยีของรุ่นไหนนะครับ หรือว่ารุ่นไหนที่ใส่แล้วมันเหมาะกับเรานะครับ แล้วอยากจะหาซื้อรุ่นนั้นเนี่ยจัดเลยครับ เหมือนกับที่คำพูดของคุณแอชลีย์เคยพูดกับผมเสมอว่าอะไรนะตัวเองพูดว่าอะไรนะ
เขาบอกแค่ว่าอยากได้ก็จัดประหยัด
อ๋อ โอเค <laughs> ดีไหมเนี่ย มันเป็นการแบบแนะนำที่ดีไหมเนี่ย และสุดท้ายขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นบาส มีความสุขกับการเลือกซื้อรองเท้ารุ่นที่ถูกใจ ถามมากมากชอบอะไรในรองเท้าคู่นี้ไหม
หลักๆก็ชอบ
ชอบอีหยังล่ะเจ้า <laughs> โอ้ย เจ้านี่เนาะ นอกจากเทคโนโลยีที่ชอบในรองเท้าแล้วเป็นจริตนะ เราชอบนักบาสคนไหนอย่างเงี้ยเหมือนคุณชอบนักบาสคนไหน
จอแดนครับ
จอแดนคุณก็จะไปซื้อจอแดนถูกไหม
แน่นอน
ซึ่งเดี๋ยวคุณก็จะไปซื้อกับผมที่ Hoop Station พูดบ่อย ซึ่งเดี๋ยวคุณก็จะไปซื้อกับผมที่ร้านร้านหนึ่งแล้วกัน